ครับตอนนี้อายุก็ชายวัยกลางคนแล้ว 40 กว่าแล้วนะครับ ก็ตื่นเช้ามานะครับ ชงชาสุขภาพนะครับ ชาผู้หลานนะครับก็คือปรับสมดุลนะครับชามาแกะชานะครับ กดน้ำร้อนใส่นิดหน่อยนะครับ ก็ ให้ชามันสะดุ้งนะครับ ตัวชาออกมาก็เทน้ำ แรกทิ้งก่อนนะครับ เทน้ำแรกทิ้งก่อน จากนั้นนะครับ เราก็กดน้ำร้อนนะครับ เติมลงไปนะครับ สำหรับคนที่ อยากรักสุขภาพดูแลสุขภาพด้วย วิถีธรรมชาตินะครับ ก็นี่ครับชาผู้หลานนะครับ ผมชงดื่มตอนเช้านะครับ ปรับสมดุลร่างกายสำหรับคนทำงานนะครับ
สำหรับคนที่ อายุเยอะแล้วนะครับ ประมาณก็สัก 35 ขึ้นไปนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็จะมี สมุนไพรนะครับที่ ผลิตโดยกรรมวิธีแบบอินทรีย์นะครับ คือไม่ใช้สารเคมีนะครับเนาะ เราก็ไม่ต้องไปพึ่งยาหมออะไรมากมาย ก็รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ หันมาดื่มชาสุขภาพนะครับ ชาผู้หลานนะครับ ก็ ดื่มแล้วนะครับ ก็ เพื่อปรับสมดุลร่างกายของเราดูแลร่างกายของเราเพราะว่าอายุเราเยอะแล้วเราทำงานมาเยอะกันแล้วนะครับเนาะก็ดูแลระบบของร่างกายของเรานะครับ ก็ถ้าเป็นแก้วเล็กอย่างนี้อย่างผมเทนะครับ ก็อาจจะดื่มวันหนึ่งประมาณ 3-4 แก้วนะครับ ก็พอ ส่วนที่ถ้าเป็นแก้วกาแฟแก้วใหญ่หน่อยก็วันละ1แก้วก็พอนะครับ ก็เพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคนอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ต้อง ออกกำลังกายนิดหน่อยอยู่บ้านนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราปรับสมดุลแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะนะครับ คนเป็นโรคอะไรพวกนี้ครับ ก็ทางที่ดีก็ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรเนี่ยครับนะฮะ ก็นะครับ ชาผู้หลานนะครับเขาก็มีแบบชงชาแล้วก็มีแบบแคปซูลนะครับ แบบแคปซูลก็ทานวันละ 1-2 เม็ดนะครับ ปรับสมดุลร่างกายนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ ที่แบบ นะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นตามข่าวตามทีวีนะครับ เดี๋ยวคนเป็นนู่นเป็นนี่ ล้มหมอนนอนเสือกันนะครับ ก็ ดูแลตัวเองนะครับ ถ้าไม่อยากแบบตอนแก่มาเราจะต้องมานอนติดเตียง หรือเป็นคนแก่ที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยสมุนไพรนะครับ ก็ขอดื่มชาก่อนนะครับ ชา1กล่องนะครับ ก็จะมีอยู่30ซองนะครับ ใน1กล่องนี้ก็จะมีอยู่30ซอง ก็ ถ้าไม่มีเวลาอาจจะกินวันเว้นวันนะครับ แต่ถ้ามีเวลาก็ ดื่มนะครับ ทุกวันวันละ1แก้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าใครก็ไม่ค่อยมีเวลาก็อาจจะพกเอาไปที่ทำงานไปชงดื่มที่ทำงานตัวเองกดน้ำร้อนใส่นะครับ ก็สามารถที่จะชงดื่มได้แล้วนะครับสำหรับชาผู้หลานนะครับ สำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพนะครับเนาะ เราอายุ 40 50 แล้วเราทำงานกันมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อาหารการกินของเราสมัยนี้ ก็อย่างว่านะผมก็เหมือนกันผมก็กินไปทั่วนะครับ กินทั้งของมันของทอดอะไรทุกอย่างนะครับนะเพราะว่ามันอร่อยนะครับเนาะแต่วันหนึ่งเราก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพนะครับเนาะเพื่อปรับสมดุลร่างกายให้ร่างกายเรา นะครับ สามารถที่จะแข็งแรงอยู่ไปได้นานๆนะครับ ผมโอเคนะครับ ดื่มชาก่อนนะครับ